นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม เฮ้ย ไม่มี intro ขึ้นเพราะว่าวันนี้สายมากๆเลยนะคะ <coughs> แล้วเสียงก็ไม่มีอีกแล้วนะคะ คือแบบว่า ไว้แต่แล้วเสียง YouTube คือ เน็ตเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน อ่ะนี่ดูดิ เน็ตมันแย่ขนาดนั้นเลยค่ะทุกคน วันนี้ก็อาจจะว่า อ่า เอาที่ได้นะคะ ดูดิมันศูนย์ เค พี พี เอ ด้วยอ่ะ คือแบบ ทำไมเน็ตมันแย่ขนาดนี้อะงง คือมันมันแย่แบบชนิดว่า คือในโทรศัพท์อะไม่เป็นไรนะเว้ย ฉันบ่นให้ตัวเองฟังฉันได้ยินหรือเปล่า ไม่ได้ยิน อ๋อได้ยินแล้วค่ะ ว้ายแต่แล้วโทรศัพท์ เออ อุ๊ยเน็ตมันแย่มากเลย เสียงหาย โอเคเราเสียงจริงก่อน <coughs> เฮ้ย ก็ สวัสดีค่ะทุกคน กับวันศุกร์สุดหรรษาที่ไม่ค่อยหรรษาเท่าไหร่นะคะ คือ อย่างที่ทุกคนเห็นคือเน็ตไม่ค่อยดีเลยอะทำไมอะคืออะไรอะ ไม่เข้าใจทำไมมันเป็นสีแดงอะ แล้วทำไมมันขึ้นเหมือนคน แต่ตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้วนะคะ เอ้ย ตอนนี้ก็ สยามนะคะ ก็คือเข้ามาเทสแหละว่า มันโหลดได้ไหม แล้วก็ถือโอกาสส่องแบบ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จริงๆแล้วตอนนี้กรุงเทพอากาศหนาวมาก แบบเมื่อเช้า สิบเก้า องศา ไม่แน่ใจว่า โอเค reconnect ได้แล้วนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล คน <laughs> มันแย่